โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาปลูกต้นไม้ในใจคนชวนคน
สารคาม ท่านเกียรติศักดิ์ตรงสิริค่ะ ได้
ป่าไม้ลดลงอย่างเป็นวิกฤต มีพื้นที่น่าเป็นห่วง จังหวัดมหาสารคาม การโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อวัตถุประสงค์ 1. เฉลิมพระเกียรติ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัด ด้านการนักเรียน นักศึกษา เยาวชน มีความตระหนัก 19,999 ต้น กิจกรรมนี้ได้สารคาม ส่วนในระดับอำเภอให้จัด kick off ขึ้น
สารคามรักโลก รักสิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดมหาสารคาม ก็ต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ย ตัวผู้ว่าราชการกันในวันนี้ โดยต้นไม้ที่ทุกคนปลูกในวันนี้จังหวัดมหาสารคาม ก็ยังมีการส่งต่อข้อมูลเพื่อให้อีกนานนานหลายปี ซึ่งสิ่งที่จะเกิด
นี้อากาศเป็นยังไงคะน้องตั้มคะ 3 2 1 ยิ้มค่ะ
ผู้ชมที่ติดตามรับชมทางเพจ Facebook PR มหาสาร
ที่เหมาะสม
คาม
กับพื้นที่จังหวัดมหาสารคามมากที่สุดนะคะ
ครับ
และเห็ดนะคะ เป็นเห็ดละโงกค่ะที่มีราคาแพงท่านก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
เขาเรียกว่า
อยู่ ค่ะ แล้วก็มีในสวนยางนาเพราะก็บอกแล้วนะคะว่าต้นยางนานี่เป็นต้นที่หวัดนะคะท่านก็กำลังปลูกพร้อมกับทีม
ครับกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับ
ค่ะแวดล้อมนะคะศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่อยู่ในส่วนของอำเภอ
ปลูกไม่เป็นติดศูนย์การงานนะเนี่ย ล้อเล่น ดูความสูงของต้นไม้
ต้นนี้ก็ปลูกใส่ไปโฮม